สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่สถานีโหราศาสตร์นานาชาติ Channel นะคะ วันนี้เรามีวิชาใหม่นะคะ ซึ่งจะมาเปิดสอนมาโปรโมทนะคะ ได้เรียนเชิญอาจารย์วรรณภาชวรัตนานนท์นะคะ หรือฉายาท่านนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์ ฉายาอาจารย์ท่านคือแม่ครูนิวลูกพ่อแก่ชี้ทางรวยนะคะ จะมา สอนวิชาสักลายมือเศรษฐีพลิกชีวิตและก็เสริมวาสนานะคะ ซึ่งเป็นคอร์สพิเศษสำหรับทางสาขาบางขุนนท์ของเราเลยทีเดียวเลยค่ะ เราต้องมาคุยกันสักนิดหนึ่งนะคะ อาจารย์นิวนะคะ อาจารย์ขา ได้ยินชื่อเสียงอาจารย์มานานมากแล้วยินดีมากเลยนะคะ ที่ได้อุตส่าห์มานะคะ
ค่ะ
สอนให้กับทางสาขาบางขุนนท์ของเรานะคะ เรามาคุยถึงเรื่องหลักสูตรการสอนสักนิดหนึ่งนะคะ อาจารย์ ปัจจุบันเนี่ยคนจะนิยมในเรื่องเกี่ยวกับการ อยากจะมีวาสนานะคะ อยากจะทำยังไงให้วาสนาให้รวยให้อะไรต่ออะไรนะคะ ซึ่งฉายาของอาจารย์เนี่ยได้รับการยอมรับมามากมายนะคะ ผ่านจากคนที่พี่รู้จักลูกค้าต่างๆนะคะ ต้องมาคุยว่าอาจารย์สอนเนี่ยวิชาคำว่าสักลายมือเศรษฐีพลิกชีวิตเสริมวาสนาเนี่ย
ค่ะ
อาจารย์มีหลักสูตรยังไงนะคะ ข้อที่หนึ่งก่อน หลักสูตรการเรียนใช้เวลานานไหมคะอาจารย์
ถ้าเป็นตรงนี้น่าจะ ถ้าเป็น เดิมๆที่เราสอนกันเนี่ยก็จะเป็นเหมือนพื้นฐานนะคะ
ค่ะ
ถ้ามาสอนที่นี่น่าจะประมาณ3 เดือนนะคะ ประมาณสัก 3 เดือน
ค่ะ คือหลักสูตรคือ3เดือนนะคะ
ค่ะ
ซึ่งอาจารย์จะมาเปิดการสอนเนี่ยก็คือสอนทุกวันอาทิตย์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
วันอาทิตย์ก็คือจะเป็นช่วงบ่ายจะสะดวกในการเดินทาง
ค่ะ 2 ชั่วโมง
2ชั่วโมงวันละ2ชั่วโมงนะคะ ก็คือหลักสูตรคือหลักสูตร3เดือนจบ
ค่ะ
ก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับว่า เดือนแรกจะเป็นเรื่องอะไรก่อนคะอาจารย์วางพื้น
เรื่องการดูเส้นในฝ่ามือนะคะเส้นดีเส้นร้ายเส้นเสียต่างๆนะคะแล้วก็เสริม
ดู ค่ะ ค่ะค่ะ
หรือพลิกเส้นให้ตรงนี้นะคะให้เกิด
ค่ะ ค่ะอาจารย์พูดดังนิดนึงค่ะ คือหลักเดือนแรกนะคะ อาจารย์จะสอนเรื่องเกี่ยวกับการดูเส้นต่างๆในมือก่อน
ค่ะ แล้วก็แก้ใส่
ค่ะค่ะ
แก้ไขเส้นในฝ่ามือนะคะ
แก้ไขเส้นนะคะ
ค่ะ
ว่าตอนอันดับแรกคือนะคะ เราคุยก่อนว่าโดยทั่วไปแล้วอาจารย์นิวเนี่ยนะคะ ท่านเนี่ยสอนส่วนตัวซะส่วนใหญ่นะคะ
ค่ะ
เราได้ยินชื่อเสียงท่านเราก็เลยไปเรียนเชิญท่านมานะคะ ซึ่งสอนส่วนตัวที่บ้านท่านเนี่ยต้องถือว่าราคาสูงทีเดียวเลยแต่เพื่อให้มานะคะ
ค่ะ
ทางสาขาบางขุนนท์ของเราก็เลยเข้ามาเรียนในราคาที่จับต้องได้นะอาจารย์นะคะแต่โดยหลักสูตรแล้วก็คือ3เดือนจบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งในเดือนแรกเนี่ยเราจะวางพื้นฐานเรื่องให้ดูมือเป็นก่อน
ค่ะ
ให้ดูเส้นเป็นก่อนใช่ไหมอาจารย์
ค่ะใช่ค่ะคือคนที่จะมา
ค่ะ
สักหรือแก้ไขลายมือให้ลูกค้าได้นะคะ
ค่ะค่ะ
พื้นฐานจะต้องสามารถจะดูเส้นในฝ่ามือได้นะคะต้องรู้จักเส้นในฝ่ามือนะคะถึงจะไปปรับไปแก้ไปเสริมต่างๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะต้องเรียนรู้ก่อนว่าเส้นนี้เส้นนั้นคืออะไรนะคะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะค่ะ
ไม่งั้นถ้าไม่รู้เส้นไปซีซัว
ค่ะไม่ได้
สักก็ไม่ได้
ให้เกิดความผิดพลาดน้อยที่สุดหรือไม่ควรจะมี
ค่ะ ไม่ควรจะผิดพลาดเลยนะคะเพราะงั้นก็ต้องวางพื้นในเดือนแรกนะคะเพราะในหลักสูตร3เดือนก็คือเดือนแรกเนี่ยเราวางพื้นในเรื่องลายมือให้ชัดเจนทุกเส้นก่อนแต่ละเส้น
นะคะไม่ควร ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะคะพูดถึงเส้นลายมือเนี่ยอาจารย์มันเกี่ยวกับนิ้วไหมคะ
นิ้วตรงนี้เราไม่
นิ้วมีส่วนไหม
ก็มีส่วนแต่ว่าจริงๆแล้วเราจะไม่ค่อยไปยุ่งกับส่วนตรงนั้นนะคะ
เราจะใช้ตรงในรูป
ค่ะคือเน้นเส้นในฝ่ามืออย่างเดียวเลยค่ะ
ค่ะ เส้นในฝ่ามือเนี่ยอาจารย์พูดถึงแล้วเนี่ยที่เราเรียนรู้กันมาจะมี1เส้นวาสนา
ใช่ค่ะ
2
ก็
เส้นชีวิต
คือจริงๆแล้วถ้าเป็นพื้นฐานเนี่ยนะคะคือจะเป็นพวกเส้นวาสอันนี้วาสนาจะเป็นพวกเส้นที่เราเสริมขึ้นนะคะ
อ่า
ถ้ามือคนจริงๆแล้วหลักๆเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่เกิดมา
ค่ะ
ที่เรามีมาตั้งแต่เกิดที่ไม่ควรไปปรับไปแก้นะคะก็จะมีเส้นชีวิต
ค่ะ ค่ะ เส้นชีวิตค่ะ
เส้นสมองนะคะเส้นจิตใจ
ค่ะ เส้นจิตใจ
อันนี้จะดูได้ถึงตัวบุคคลนั้นๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คนจะมีนิสัยยังไงจะมีชีวิตยังไงนะคะ สมองยังไงความคิดยังไงนะคะคนนี้คบได้ไหมอะไรเงี้ยนะคะเราจะดูได้จากตรงนี้นะคะแต่ที่เราจะมาสอนกันก็คือเกี่ยวกับเรื่อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะดูได้ค่ะ
เส้นเสริมนะคะ
เส้นเสริมนะคะค่ะตอนนี้เส้นหลักๆอาจารย์เส้นชีวิตเส้นจิตแล้วก็เส้นสมองเนี่ย
ค่ะ
เรามีการแตะมันไหมคะคือมีการสักมันเสริมมันไหมคะตรงนี้
จริงๆเป็นข้อห้ามนะคะ
อ๋อเป็นข้อห้าม
คือถ้าเราพูดกันในภาษาของเส้นเนี่ยนะคะมันเหมือนเป็นเจ้ากรรมนายเวรมากกว่าเราไม่ควรไปยุ่งกับเขานะคะ
ค่ะ ค่ะเป็นเส้นหลัก
แต่เราจะดูได้ทุกอย่างจากสามเส้นนี้นะคะแต่เราอยากจะให้ชีวิตคนเปลี่ยนหรือว่าพลิกชีวิตเขาตรงนี้นะคะบางคนน่ะเส้นที่เราจะสักให้หรือว่าเราจะเสริมให้เนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มีมาประมาณ50%นะคะที่มีมาแต่มันไม่ชัดเจน
ค่ะ ค่ะ
ทุกคนก็เลยไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ
ค่ะ
การสักเนี่ยจะเป็นการแก้การปรับการเสริม
ค่ะ
ขึ้นมานะคะ
ค่ะ
ทำให้มีความสำเร็จที่รวดเร็วขึ้นและเห็นผลชัดเจน
อ่าค่ะค่ะ ถ้าเกิดไปเร่งพลังมันให้มากขึ้นให้เร็วขึ้น
ค่ะใช่ค่ะก็เหมือนไปฝืน
<laughs> เหมือนคนที่ไปทำโงเ่เฮงอย่างนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ
นะคะ ค่ะใช่ใช่ค่ะ
นะคะ
คนที่จะเข้ามาในตรงนี้ก็จะต้องมีความเชื่อในตรงนี้ด้วยนะคะในส่วนความตรงนี้
ตรงนี้ค่ะใช่โดยทั่วไปหลักลายมือมันก็มีตรงเส้นหลักๆให้เห็นอยู่แล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้เดือนแรกเราเริ่มหลักสูตร3เดือนเดือนแรกเราเรียนเรื่องเกี่ยวกับการรู้จักเส้น
ใช่ค่ะ พื้นฐานการดูเส้นในฝ่ามือนะคะ
การดูเส้นนะคะว่าเป็นยังไงต่างๆเมื่อกี้อาจารย์พูดว่าคำว่าแค่ดูเส้นก็รู้แล้วว่าคนนี้นิสัยยังไงอะไรก็รู้แล้วนะคะตั้งแต่คุณมาเรียนเรื่องการสักลายมือเศรษฐีพลิกชีวิตและก็เสริมวาสนาไม่พอคุณยังรู้จักเรื่องของลายมือด้วยนะคะในเดือนแรก
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ คือคุณจะอ่านลายมือคนได้นะคะจะดูแล้ว
บางคนได้ นะคะก่อนนะคะอันดับแรก
สามารถที่จะไปปรับไปแก้เนี่ยเราจะต้องรู้ก่อนว่า
ค่ะ
ค่ะเส้นเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะเราคุยอีกครั้งหนึ่งนะคะอาจารย์จะเปิดในวันอาทิตย์ที่3เมษายน
ค่ะ
นะคะหลักสูตรท่าน3เดือนนะคะแล้วก็เริ่มสอนเวลา 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาคือช่วงบ่ายนะ
ค่ะค่ะ
จะได้สะดวกไม่ต้องรีบร้อนตื่นนะคะ
ค่ะ
วันละ2ชั่วโมงนะคะหลักสูตร3เดือน
ค่ะ
เดือนแรกก็คือวางพื้นให้แน่นเรื่องเส้นต่างๆเดือนที่2ค่อยมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ใช่ไหมค่อยมาเข้มข้นละ
ค่ะ
นะว่าจะมาฝึก
ก็จะเป็นจะต่อไปด้วยเรื่องเทคนิคการ
นะ
สักเส้นนะคะเพราะว่าอันนี้จะเปลี่ยนได้ก็ต่อเมื่อเราสัก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราเสริมเข้าไปในฝ่ามือนะคะ
ค่ะ
ทีนี้พอเดือนที่สองที่สามอันนี้ก็จะเป็นเข้มข้นขึ้นมาแล้วนะคะ
เข้มข้นขึ้นละค่ะ advance ละนะคะค่ะ
ก็จะเป็นการค่ะ จะต้องสักต้องแก้ต้องปรับและทีนี้ก็คือการใช้
ค่ะ
เครื่องต่างๆอุปกรณ์ต่างๆพวกนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือมาสักแก้
แก้ยังไงจุดไหนยังไงนะคะเสริมยังไงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอาจารย์ในเดือนที่2ที่3ซึ่ง
นะคะ
advance เนี่ยเห็นว่าการเรียนพวกนี้จะคล้ายๆเหมือนกับสักคิ้วว่าต้องมีการสักหนังอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็จะอยู่ในเดือนที่2ที่3
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะเดือนที่3นี่เรียกว่าเป็นการฝึกสักกันโดยตรงเลยต่างๆใช้เครื่องมือยังไงค่ะ
ใช่ค่ะ คือเดือน จะชี้อย่างนี้คือเดือนแรกเนี่ยเราจะดูเรื่องเส้นกันนะคะคือจะต้อง
ค่ะ ค่ะ
เก่งเรื่องเส้น พอเดือนที่สองเดือนที่สองเนี่ยคุณจะต้อง สามารถจะสักในแผ่นหนังได้โดยที่รู้ว่า
เป็นได้นะ
เส้นนี้
ค่ะ
คืออะไรนั่นนู่นนี่นะคะ
ค่ะ
พอเดือนที่สามเนี่ย เหมือนเราจะต้องสอบอันนี้นะคะอาจจะต้องสักในคนจริงๆนะคะ
ค่ะ ในคนจริงๆนะคะอาจจะนักเรียนผลัดกันสัก <laughs> ผลัดเป็นหุ่นนักเรียนเป็นหุ่นกันเองนะคะไม่ได้นะ
ใช่ค่ะจะต้องเป็นหุ่นแลกกันสักนะคะ ค่ะเพราะคุณจะต้องรู้นะคะว่าสั่กในมือคนแล้วเป็นยังไงและเปลี่ยนแปลงจริงไหมอย่างนี้นะคะ
ใช ใช่ ใช่ใช่ใช่ไหนๆก็มาเรียนแล้วก็ถ้าว่าได้ประโยชน์เลยนะอาจารย์นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่เลยค่ะ
แทนที่คุณจะไปเสียเงินเป็นหมื่นๆในการที่จะไปให้อาจารย์แต่ละที่สักเนี่ยคุณได้เรียนในคลาสนี้แล้วคุณได้สักด้วยตัวคุณเองนะคะโดยมีอาจารย์ประกบอย่างชัดอย่างใกล้ชิดเลยใช่ไหมคะว่านะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ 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 คือต้องสอนแบบจับมือสอนเลยค่ะค่ะ
ใกล้ชิดเลยนะคะเดือนที่2นั้นการฝึกสักหนังต่างๆก่อนจะลงเดือนที่3
ใช่ค่ะ
advance ขั้นสูงสุดนี่แต่ละคนต้องมือนิ่ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
น้ำหนักสีสันยังไงอะไรนะคะจุดไหน
ใช่ค่ะ ที่สำคัญเส้นต้องไม่ผิดพลาดนะคะ
ต้องมีพลาดด้วยนะคะใช่ไหมคะพี่ว่าคุ้มมากเลยนะคะว่าการเรียนในหลักสูตร3เดือนเดือนละ
คุ้มมากเลยค่ะ
2,000 บาทอาจารย์ตั้งราคาไว้สำหรับให้กับทางสาขาบางขุนนนท์เราเนี่ยเป็นพิเศษเลยนะคะทั่วไปท่านสอนที่บ้านของท่านเนี่ย 3-4 หมื่นทีเดียวนะคะแต่นี้เราพิเศษให้เพื่อจะให้โอกาสสำหรับคนที่จะมีช่องทางทำมาหากินกัน
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ 3 วันสามารถไปประกอบอาชีพได้เลยนะคะเอ้ย3 เดือนขออภัยค่ะ
ไปประกอบอาชีพได้นะคะ 3เดือนเนี่ยได้เลย 3เดือนเนี่ยนะคะสามารถที่จะไปประกอบอาชีพได้เลยนะคะส่วนเรื่องเกี่ยวกับอุปกรณ์ต่างๆเดี๋ยวเราคุยกันในคลาสอีกทีหนึ่งนะคะว่าจะมีชีทมีแผ่นหนังนะคะอุปกรณ์ยังไงพอคุณเป็นแล้ว3เดือนอาจารย์พูดว่า
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หิ้วกระเป๋าไปหาเงินได้เลย
สามารถรับลูกค้าได้เลยนะคะ
<laughs> นะคะแต่อันดับแรกพี่ว่าคุ้มแล้วล่ะค่ะว่าการลงเรียนใน3เดือนนี้คุณได้ผัดกันสักตัวเอง
ใช่ ใช่ ค่ะ
แล้วก็เสียตังค์เป็นหมื่นแล้ว
คือผู้เรียนก็สามารถจะได้แก้ไขในมือตัวเองด้วยค่ะ
แก้ไขตัวเองแล้วก่อนเลยนะคะก็ถือว่าคุ้มค่านะคะค่ะก็พลาดไม่ได้เลยจริงๆนะคะอาจารย์นะคะเพราะว่ากว่าจะเรียนเชิญอาจารย์มาไม่ใช่ง่ายเลยนะคะธรรมดาท่านเนี่ยอยู่บ้านเนี่ยคิวแน่นมากเลยนะคิวสอนคิวสักแน่นมากเลยนะคะอาจารย์นะคะก็ได้เรียนเชิญแม่ครูนิวลูกพ่อแก่ชี้ทางรวยนะคะวิชาของท่านสักลายมือเศรษฐี
ค่ะ
พลิกชีวิต เสริมวาสนา นะคะซึ่งท่านก็เสริมวาสนาให้กับลูกศิษย์ลูกหาแต่ละคนลูกค้าแต่ละคนมามากมายทีเดียวเลยนะคะเพราะงั้นเนี่ยก็ขอให้นะคะทุกท่านที่สนใจก็ติดต่อได้นะคะแอดมิน
ค่ะ
02-044-9122 นะคะหรือว่าจะอยากถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อได้ที่เบอร์อาจารย์เบอร์โทรอะไรคะ
ค่ะ 082-302-3978 ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะมีการลง YouTube นะคะท่านที่ติดตามใน YouTube ก็สามารถเข้าไปถามข้อมูลต่างๆได้นะคะที่แอดมินแล้วก็หรือว่าท่านใดที่สนใจในการที่จะลงจองนะคะเราก็คงจะรับจำนวนไม่เยอะมากเพราะว่า1โควิดด้วยนะคะ 2ก็คืออยากจะให้ใกล้ชิดด้วยใช่ไหมคะเพราะงั้นเนี่ยถ้าจะสำรองที่นั่งก็ขอให้โอนบัญชีได้เลยนะคะโอนบัญชีธนาคารกรุงไทยนะคะเลขบัญชีนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะใช่ค่ะ
เดี๋ยวนะคะเลขบัญชี 0250195402 ซึ่งเป็นบัญชีอนงนาถเองนะคะโอนบัญชีมานะคะ หลักสูตรเดือนละ 2,000 บาทคอร์สหนึ่งก็คือ 6,000 บาท
ค่ะ
จะสะดวกจ่ายทั้งคอร์สเลยเพราะเรียนแล้วก็ต้องเรียนทั้งคอร์สอยู่แล้วนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
6,000 บาทหรือว่าจะจ่ายทีละเดือนอันนี้ก็แล้วแต่นะคะแต่ว่ายังไงก็ต้องลงนะคะพลาดไม่ได้จริงๆสำหรับวิชา
ค่ะ ยิ่งเรียนยิ่งเข้มข้นค่ะ
ยิ่งเข้มข้นขึ้นนะคะเพราะงั้นยิ่งนะคะตอนแรกอาจารย์ก็คิดว่าจะคลาสหลักสูตร
คุ้มคุ้มค่ะ
advance เนี่ยจะแพงกว่านี้แต่ว่าคิดไปคิดมาก็อาจารย์ท่านเปิดให้สำหรับการเขาเรียกอะไรคะปฐมฤกษ์
ใช่ค่ะ
<laughs> นะคะปฐมฤกษ์นะคะคอร์สต่อไปไม่การันตีว่าจะแพงกว่านี้หรือเปล่านะคะคอร์สนี้เป็นปฐมฤกษ์ให้เลยนะคะค่ะพลาดไม่ได้พลาดไม่ได้นะคะอาจารย์เชิญค่ะอีกทีหนึ่งเริ่มวันไหนคะอาทิตย์ที่3 เมษายน
ค่ะ อาทิตย์ที่ 3เมษายนนะคะ
เวลา
เวลา 13 นาฬิกาถึง 15 นะคะ
ถึง 15 นาฬิกาเราเริ่ม วันที่3เมษายนนี้หลักสูตร3 เดือนเดือนละ
ค่ะ 3เมษา ค่ะ เดือนละ2 ชั่วโมงอุ๊ย
2,000 บาท 2 ชั่วโมงเดือนละ 2,000 บาท
2,000 บาทนะคะ
ถูกมากเลยนะคะหลักสูตรคุ้มมากนะคะเพราะว่าทั่วไปแล้วการสอนที่วิชานี้ทุกคนจะรู้ว่ามันเป็นหลายๆหมื่นทีเดียวเลยนะคะ
ถือว่าคุ้มมากนะคะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะคือบางคนก็จะเข้าไม่ถึงตรงนี้นะคะแต่เรามาสอนตรงนี้สามารถจะเอื้อมถึงนะคะ
ค่ะเข้าไม่ถึงด้วยนะคะเพราะว่า ค่ะ ค่ะใช่ค่ะเราก็มีการคุยกับอาจารย์นิวแล้วว่าท่านเป็นคนที่ไม่มีการกักวิชาไม่มีการหวงคุณจบไปแล้วคุณจะต้องสามารถที่จะเป็นหนึ่งในวงการได้เหมือนกันนะคะเปิดค่ะเปิดทุกเส้นนะคะค่ะพลาดไม่ได้สนใจก็นะคะติดต่อที่พี่อธิบายไปได้เลยนะคะว่าเบอร์โทรของแอดมินที่สาขาบางขุนนนท์ของเราก็คือ 02-044-9122 ขอเบอร์อาจารย์อีกทีนึงค่ะ
ค่ะ เปิดทุกเส้นนะคะ ไม่กัก ค่ะ ค่ะ 082-302-3978 ค่ะ
ค่ะ นะคะสนใจก็สำรองที่นั่งได้เลยนะคะที่ธนาคารกรุงไทย
ค่ะ
0250195402 ชื่อบัญชีอนงนาถเองนะคะค่ะแล้วก็โอนบัญชีเสร็จแล้วก็ส่งสลิปส่งชื่อมานะคะเราจะเปิดจองนะคะในเดือนมีนาคมนี้นะคะเราจะเปิดสอนในเดือนเมษายนนะคะค่ะนะคะค่ะวันนี้ได้ดีใจที่ได้เชิญอาจารย์ท่านมาก็จะเรียกมาได้ไม่ง่ายนะคะเชิญมานะคะเพราะว่าท่านภาวนาแล้วท่านมีงานล้นมือเลยนะคะก็คิดว่าเป็นอันหนึ่งก็เป็นวิทยาทานด้วยอาจารย์นะคะให้กับชนรุ่นหลังนะคะเป็นการเขาเรียกอะไรต่อสายบุญนะ
ค่ะ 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 ก็ถือว่าเป็นเกียรติเช่นกันค่ะ
เจ็ดก็
ค่ะจะได้
ต่อสายบุญให้กับลูกศิษย์ต่างๆให้กับผู้เรียนนะคะเพราะว่าวิชานี้เนี่ยเราจะหาเรียนได้ไม่ง่ายไม่พอแล้วเนี่ยเราจะหาครูผู้สอนที่เก่งฉกาจจริงๆไม่ได้ง่ายเช่นเดียวกันนะคะอันนี้อนงนาถการันตีว่าได้เรียนเชิญมาเนี่ยได้ผ่านจากนะคะลูกค้านะคะลูกศิษย์อาจารย์อนงนาถและเพื่อนอาจารย์อนงนาถโดยตรงที่บอกมานะคะให้ไปเรียนเชิญอาจารย์นิวมาให้เราเลยนะคะค่ะอีกครั้งหนึ่งนะคะเริ่มสอนในวันที่3อาทิตย์ที่ 3
ช่วยกันอย่างนี้ค่ะ ค่ะ วันที่ 3 เมษายนค่ะ
ค่ะ เมษายนเวลา
ค่ะ เวลา 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาค่ะ
ถึง 15 นาฬิกาวันละ2ชั่วโมงนะอาจารย์นะคะ
วันละ2 ชั่วโมงค่ะ
หลักสูตร 3 เดือน
ค่ะ 3 เดือนนะคะ
3 เดือนเดือนละ
เดือนละ 2,000 บาทไม่แพงเลยค่ะ
2,000 บาทถูกมากเลย ย้ำว่าถูกมากเลยนะคะถูกมาก
ค่ะปกติจะสอนแพงมากนะคะ
หลายหมื่นหลายเอาว่าหลายหมื่นแล้วกันนะคะส่วนตัวหลายหมื่นนะคะ
แล้วคอร์สนี้จะช่วยพลิกชีวิตคนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่แค่รวยนะคะพลิกชีวิตคนนะคะ
ค่ะ พลิกชีวิตเลยนะคะค่ะนะคะเพราะงั้นเนี่ยท่านที่กำลังรอการเรียนด้านนี้อยู่ก็สนใจก็ติดต่อได้เลยนะคะ
ค่ะ
นอกจากนี้แล้วทางสาขาเราก็ยังมีนักพยากรณ์ประจำที่สาขาบางขุนนนท์นะคะสนใจก็สามารถเข้ามาตรวจชะตาได้ว่าปีนี้เป็นยังไงนะคะติดต่อจองได้นะคะ 02-044-9122 นะคะหรือว่าเวลานี้เรามีการเปิด เรียกว่าคะดูพยากรณ์ออนไลน์นะคะเข้าไปดูในเพจสมาคมเราได้เลยนะคะหรือติดตาม YouTube เรานะคะวันนี้เราก็ได้สัมภาษณ์แล้วก็ได้โปรโมทวิชาของอาจารย์นิวนะคะ
ค่ะ
ลูกพ่อแก่ชี้ทางรวยเราจะมาด้วยวิชาอาจารย์อีกทีค่ะ
ค่ะ วิชาสักลายมือเศรษฐีพลิกชีวิตเสริมวาสนานะคะ
นะคะฟังแค่นี้แล้วเนี่ยไม่เรียนไม่ได้เลยนะคะไม่เรียนไม่ได้จริงๆนะคะ
ใครไม่เรียนนี่พลาดเลยนะคะวิชานี้นะคะ
พลาดไม่ได้ค่ะใช่ใช่ค่ะนะคะเพราะว่าเนี่ย ดึงตัวท่านมาช่วยสอนเนี่ยไม่ทราบว่าคอร์สหน้าท่านจะว่างหรือเปล่านะคะ
เพราะอาจารย์ปั้นเศรษฐีมาเยอะนะคะ
คิว เยอะมากเลยนะคะค่ะนะคะค่ะอันนี้ก็ เป็นการที่เราจะมีวิชาที่ in trend
ค่ะ
นะคะอีกวิชาที่กำลังเป็นสมัยนิยมนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ แล้วมันจะไม่ตกเทรนด้วยนะคะค่ะเพราะมันเป็นศาสตร์ความเชื่อนะคะแล้วก็มันพลิกได้จริงๆอย่างนี้นะคะ
ไม่ตกเทรนไม่ตกเทรนนะคะ เป็น ศาสตร์ความเชื่อไม่ตกเทรน ที่ได้จริงๆนะคะจากประสบการณ์ที่อาจารย์นิวท่านได้
ใช่ค่ะ 80%นี่คือถือว่าสำเร็จนะคะ
สำเร็จนะคะ ท่านได้ปั้นมาเยอะแล้วก็ได้เสริมให้ทุกคนมาเยอะมากมายนะคะค่ะวันนี้ก็ฝากคอร์สนะคะสักลายมือเศรษฐีพลิกชีวิต
ใช่ใช่ พลิกชีวิตนะคะ
เสริม
ค่ะเสริมวาสนานะคะ
วาสนา ของอาจารย์นิวลูกพ่อแก่
ค่ะอยากรู้ว่าเส้นทางด่วนเส้นชีวิตที่ขึ้นทางด่วนเป็นยังไงนะคะ
ชี้ ใช้ความหมายดีจังค่ะ
นะคะ นะคะขึ้นทางด่วนเป็นยังไงต้องเจอกับอาจารย์นิวนะคะ
จ้าเห็นไหมขึ้นทางด่วนขึ้นทางด่วนนะคะเป็นยังไงไม่เจออาจารย์นิวลูกพ่อแก่ชี้ทางรวยไม่ได้นะคะวันนี้ก็ฝากวิชานี้ไว้นะคะเราสองคนขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ